วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะมารับงูที่เราซื้อ วันนี้เราจะไปรับงูที่เราซื้อ
แล้วไม่กลัวหรือไง
ไม่กลัว งูอะ งูบอลมันไม่หลับ งูบอลมันไม่น่ากลัว
จะช่วยพ่อเลี้ยงปะเนี่ย
ช่วย
โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปซื้องูนะ โอเคลุยเลย
เอากาวไปติด
เป็นไงเปิดฝาดูหน่อยดิ
เปิดเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าน้องจะเลื่อยออกมาเลยนะถ้าเลื่อยออกมาที่เขาจะตกเนี่ย จับได้ไหม สวยอะนะคะ
ปิดฝาไปก่อนเดี๋ยวค่อยให้มัน
ให้น้องหายใจก่อน ให้น้องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวค่อยปิด น่ารักอ่ะ ชอบเขาพูดเดียวนะไอ้คนกลับบ้านไปขอเอาน้องออกมา
ฮะเป็นยังไงอยากเปิดยัง
เปิดสุด
ฮะ
เปิดสุดเมื่อไหร่จะเปิดได้ยังอ่ะ
งั้นนะเราเปิดได้
เปิด ว่าผู้ ขอเปิดตัวผู้ก่อน ไวใช้เล่นนะ
จับมันเบาๆก่อน
ใช่แตะแบบอ่ะ
อย่าเพิ่งมายุ่งมาอย่าเพิ่ง
เออ ดูดีน่ารักมาก
ให้มันตั้งสติก่อน
ตัวนี้นิ่งไปแล้วนะ เดี๋ยวเอาเชือกออกก่อนนะ ไว้หนักใช้เลนไหมเนี่ย เพิ่มเป็นแก้ว
วางมันได้นะตัวนี้มัน เหมือนไม่ค่อยเชื่องเลย
ใช่แต่ตัวนี้เชื่องมากเลย
โหไม่แข็งนะ
งูตัวนี้นิ่มหัวด้วยตัวนี้นิ่ม
มันพักก่อนเพิ่งเดินทางมาไกล
บ่าวอยากรู้ว่าตัวน้องอะน้องจะทำยังไงสนุกแต่ น้องตัวเย็นๆนะ
อืม ยังไงดีใจไหมเนี่ย
ดีใจสุดๆเลย
อืม
โหตัวนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะ
โอ้โห
มันสวยแหละ แต่อะไรรู้ไหม มันไม่เชื่องอะ นี่ตัวนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้ตัวผู้โคตรเชื่องเลยอะแต่ทำไมตัวเมียไม่เชื่องเลย นี่ ดูดิ ขอดู สวยอะ ขึ้นมาได้นะ
อย่าไปใกล้มันแม่มันมองอยู่เนี่ย
เบาเสียงหน่อยดีกว่าโอ้ตกใจโอ้โหเบาสุดได้ไหม
จับได้เลย อุ้มขึ้นมาได้
อ่ะหัวขึ้นมาข้างบนได้ไหมไม่ยอม เอาขึ้นมาเอาหัวขึ้นมานะ
ไม่ต้องจับช้อนเข้าไปเลยเออ ช้อน
เอาวางไว้บนนี้ก่อน อยากแกะน้องอ่ะไม่ใช่แกะอย่างนั้นนะเอาอยากเอาตัวน้องออกมา
ไม่ต้องแกะ
แล้วน้อง
เอาไม่อุ้มขึ้นมา
โอ๊ย
ไม่เป็นไรอุ้มขึ้นมาได้
เดี๋ยว ไม่อยากขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยชอบด้วยน้องไม่หนักมากอ่ะ เอาอยากเอาน้องเข้าไปไว้ในบ้าน
ไม่เอา
ใจหาง
แล้วตั้งชื่อให้มันยังเนี่ย
เนี่ย ตัวผู้ชายยังไม่รู้ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยดิ หนูหนูหนู หนูหนูก้อนหนูหนู อ้าตัวแล้วไม่อยากให้รู้ หางแหลมใช่ไหม นี่ได้ดูหน้าน้องชัดๆแล้ว ได้ดูหน้าน้องชัดๆแล้ว
ก่อน
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวอีกตัวมาขึ้นมาดิ
ไปก่อนมันเสียวมันกัดไม่เสียว หดตัวก่อนได้ไหม ทำให้น้องหดตัวก่อนไม่งั้นอุ้มยาก ตอนหดเอาหัวขึ้นมาข้างบนหัวอยู่ข้างบน
อุ้มได้เลยอุ้มได้เลยอุ้มไปเก็บเลยไม่เป็นไร
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตัวน้องจะตก น้องไหล
เอาอุ้มอีกตัวมาเลย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวเมีย
ชื่อ
น้องชื่อนากินีแต่ว่าตัวผู้ชายยังไม่มีชื่อ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแม่ตั้งชื่อว่าน้องว่านากินี เดี๋ยว ขอช้อนขึ้นมาหน่อยหนูอยากเก่งได้ไหมมัน อยากเก่งได้ไหมมันตักไม่ขึ้น นี่ จับตรงนี้ โอ้ยอยู่นิ่งๆได้ไหมจับนิ่งๆ ขอบอกก่อน เธอได้ยกมาให้ดูเฉยๆบ้านน้อง เป็นไง หนูจะลงเหรอ อ่ะ ค่อยๆนะค่อยๆลงนะค่อยๆลงค่อยๆลง
เป็นไง
ชอบอะไรชอบมุด
ฮะพอใจไหมเนี่ย
น่ารักอ่ะ
ฮะแล้วช่วยพ่อเลี้ยงจริงๆนะ
ถ้าน้องไม่ดีนะ
อืมโอเค
โทษทีนะโทษขึ้นแล้วพอเดี๋ยว
อืมอุ้มได้เลย
แป๊บขอให้น้องหดตัวหน่อยมันถือยากน้องตัว
อุ้มได้เลย
ไม่ใช่น้องตัวยาวไป ประมาณนี้ได้โอ๊ยโอ๊ย น้องเตยมันขึ้นมาเองแล้วอย่าลงไปโอ๊ย เดี๋ยวน้องเจ็บ น้องเจ็บแน่เลยน้องเจ็บพ่อช่วยหน่อย
อืม
โอ๊ยอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน หดตัวหน่อย อ๋อหดตัวเหอะ เอาแล้วขาหนูไปไหนอะเนี่ย มาอุ้มสักตัวก่อนก็ได้อะ เอาตัวน้องขึ้นมาก่อน
อืม
มาได้แล้วเว้ยไอตัวเมียอยู่นิ่งๆหน่อย อยู่นิ่งๆหน่อย
อืมได้บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วคราวหน้าจะป้อนงูเดี๋ยวป้อนงู
อ่ะ
แช่แข็งให้ดู เดี๋ยว ขอเล่นกับตัวเมียหน่อยน่ารักอะตัวเมียน่ารักโอ้ยตัวเปิดรัดแขนมันเกี่ยวดูดิ
อืม โอเคบ๊ายบายก่อนอ่ะ
โอ้ยมันรัด บ๊ายบายพ่อช่วยหนูหน่อยมารัดแขนหนู
อืมพอเก็บใส่กล่องได้
พ่อช่วยหนูก่อนมาเอามันออกไปจากแขนหนูก็เร็วๆมัน